สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงเรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีกุมหรือลัคนากุมแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาถึง 12 มีนา มาดูกันนะคะว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีกุมหรือลัคนากุมทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาด้วยเถิด ว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 นี้มีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ราชินีถ้วย ราชินีถ้วยเขาบอกถึงว่าเป็นช่วงมีเสน่ห์ของชาวราศีกุม อาจจะเป็นเดือนแห่งความรัก เพราะฉะนั้น การมีเสน่ห์ของชาวราศีกุมในที่นี้อาจจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้ หรืออาจจะได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับด้านการงานก็ได้ ดังนั้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยชาวราศีกุมค่อนข้างเสน่ห์แรงนะ เพราะฉะนั้นบริหารเสน่ห์ให้ถูกที่ถูกทาง อย่างเช่นถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วก็ไม่ควรบริหารเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ ควรจะบริหารเสน่ห์กับผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่ส่งเสริมคุณด้านหน้าที่การงาน เพราะในตำแหน่งนี้ในไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการที่เรียกว่าถ้าบริหารเสน่ห์เกี่ยวกับด้านหน้าที่การงาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนใครที่ทำอาชีพอิสระนะคะ อาชีพอิสระหรือว่า <coughs> ทำ ธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะก้าวขึ้นก้าวหน้านะคะ มีโอกาสก้าวหน้า มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น มีความอุดมสมบูรณ์ ส่งผลไปถึงครอบครัวได้เลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่เดท ไพ่เดทในที่นี้เขาบอกถึงว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมเป็นช่วงจังหวะพลิกฟื้นนะ ใครที่แย่ๆมา ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ หรือว่าเดือนที่แล้วก็แล้วแต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยชีวิตของคุณจะพลิกฟื้นจะดีขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าอย่าพูดจาประชดประชันใคร อย่าคิดลบ อย่าคิดมาก อย่าคิดไปเอง อย่ามโนไปเอง เขาบอกว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุม ถ้าใครโฟกัสเรื่องความรักจะได้พบรักกับชาวต่างชาติ แต่ถ้าใครโฟกัสเรื่องการทำงาน มีเกณฑ์ของการที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ เพียงแต่ว่าการเดินทางไปต่างประเทศของคุณ หรือการทำงานที่หรือบางคนนะ บางคนอาจที่จะได้ไป ดูงานต่างประเทศ ได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะได้รับ ความรัก ความเมตตา การสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงในบ้านส่งเสริมสนับสนุนคุณให้คุณได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือถ้าเป็นเรื่องงานก็จะได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานของคุณ ที่เป็นผู้หญิงส่งเสริมคุณให้คุณได้ไปดูงานต่างประเทศ ได้ไป ทำงานต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะคะ ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่สี่เหรียญสี่เหรียญเขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะทำอะไรโฟกัสเรื่องผลประโยชน์มากเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นการที่โฟกัสเรื่องผลประโยชน์เราจะได้ไหม เขาบอกเป็นช่วงของการที่เรียกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้งานได้เงินนะคะ หรือใครที่ มีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศ อาจที่จะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าใช้จ่าย อย่าฟุ่มเฟือยนะ ไพ่เตือนนะคะ ใช้จ่ายอย่าฟุ่มเฟือยนะ อย่าสปอยตัวเองมากเกินไป จะทำให้คุณชักหน้าไม่ถึงหลังได้นะคะ หรือมีเกณฑ์ของการที่ว่าเดินทางไปต่างประเทศเพื่อที่จะไป เขาเรียกว่าอะไร การเดินทางไปต่างประเทศเพื่อที่จะไปหาผลประโยชน์หารายได้ เพิ่มเติมงอกเงยขึ้นมา ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงของว่าจังหวะชีวิตของแต่ละคนคนเรามันไม่เหมือนกัน แต่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับบางคนต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับบางคนคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่ามีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ถึงแม้ไพ่จะพูดถึงเรื่องราวดีๆ แต่ก็มันก็มีเรื่องที่ไม่ดีต้องเตือนกันบ้างสำหรับชาวราศีกุมภ์หรือลัคนากุมภ์ใครที่ ไม่รู้จักอดออม ไม่รู้จักใช้เงินนะคะ ใช้เงินตามอารมณ์ตามความอยากได้ อยากได้อยากซื้อ อยากให้คนอยากสปอยลูก อยากสปอยหลาน อยากจะสปอยตัวเอง อยากจะสปอยคนรัก คุณอาจที่จะยิ่งหนักเลยนะคะ ยิ่งหนักเลยนะ เรื่องการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเขาบอกว่าต้องรู้จักเก็บรู้จักอดออม มันถึงจะดีหนึ่งเหรียญบอกถึงการที่เรียกว่ามันจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามานะ หรือหนึ่งเหรียญนะอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะมีรายจ่ายของการลงทุนเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นน่ะต้องรู้จักระมัดระวังในการใช้เงิน หรือแม้กระทั่งรู้จักระมัดระวังในการลงทุน บางคนอาจจะหมดไปกับการลงทุน บางคนก็อาจจะหมด บางคนก็อาจจะได้รับ โอกาสดีๆหรือโครงการใหม่ๆที่คุณลงมือทำจะได้เงินมีเงินมีโอกาสที่จะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาเพียงแต่ว่ายังได้ไม่มากนักนะคะต้องรู้จักอดออมนะสำหรับชาวราศีกุมภ์ได้ไพ่ Strength ไพ่ Strength ในที่เนี้ยถ้าราศีกุมภ์คุณเป็นผู้ชายเนี่ยก็ยังโชคดีหน่อยนะมีผู้หญิงคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณต้องเหนื่อยหนักหน่อยนะ เหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่หมัดคุณแหละคุณเอาอยู่สำหรับชาวราศีกุมภ์เนี่ยถึงแม้ว่าต้องบอกเลยว่าผู้หญิงเก่งหรือผู้หญิงที่มีนิสัยเหมือนผู้ชาย <coughs> จะสามารถคุมเกมทุกอย่างได้อยู่หมัดเพียงแต่คุณเหนื่อยหนัก เหนื่อยมากกว่าคนอื่นคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้ทำเท่าคุณคุณอาจจะต้องทำเหนื่อยมากกว่าคนอื่นแต่คุณ จะได้รับรายได้ที่ดีแล้วงานหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักคุณคุมเกมได้อยู่ถ้าเป็นเรื่องงานลูกน้องบริวารคุณเอาอยู่หมัดนะคะเรียกว่าทำงานตรงตามเป้าหมายเพียงแค่คุณลงไปทำคุกคีกับลูกน้องบริวารลูกน้องบริวารก็จะเกรงใจทำงานของคุณบรรลุเป้าหมายทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้รับรายได้ดีๆเข้ามาส่วนสำหรับถ้าเรื่องความรักเนี่ยคุณจะเจอคนที่ดูมีอำนาจวาสนาบารมีนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะเจอผู้หญิงเก่งผู้หญิงที่จะให้การดูแลคุณเป็นอย่างดีส่วนถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะเจอผู้ชายที่มีอำนาจวาสนาบารมีแต่ว่าคุณจะดูแลเขาเป็นอย่างดีแล้วก็ใช้คำพูดคำจาที่ น่ารักน่าฟัง จะทำให้คนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยอยู่หมัดคุณเลยทีเดียวในที่นี้เขาบอกว่าถ้าสำหรับคนที่มีครอบครัวคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย คู่ครองของคุณเนี่ยเขาค่อนข้างเกรงใจคุณนะคะเกรงใจในความดีในการดูแลการเอาใจใส่ความเป็นห่วงเป็นใยที่คุณทำแบบเสมอต้นเสมอปลายคู่ครองของคุณจะไม่ออกนอกลู่นอกทางเลยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับชาวราศีกุมภ์หรือลัคนากุมทีนี้มาดูใบต่อมาจะบอกเกี่ยวกับเรื่องอะไรได้5เหรียญ5เหรียญเขาบอกว่าด้วยชาวราศีกุมภ์หรือลัคนากุมเนี่ย คุณเป็นคนที่รักครอบครัวเพราะฉะนั้นการเงินของคุณเนี่ยอาจจะหมดไปกับคนในครอบครัวหมดไปกับลูกหมดไปกับหลานหมดไปกับ เขาเรียกว่าอะไรนะหมดไปกับคนที่คุณดูแลไม่ใช่ลูกหลานอย่างเดียวนะพ่อแม่พี่น้องหรือญาติผู้ใหญ่ ที่มีพระคุณ จะทำให้คุณเนี่ยอดไม่ได้ที่จะต้องช่วยเหลือคุณยอมเหน็ดยอมเหนื่อยเพื่อให้คนในครอบครัวมีความสุข บางทีชาวราศีกุมหรือลัคนากุม คุณต้องระมัดระวังว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้นะคะแต่ทีนี้ไอ้คำว่าเจ็บป่วยที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ด้วยคุณน่ะ มันเป็นเรื่องราวดีๆมันจึงกลายเป็นว่าอาจจะมีคนมารับเคราะห์แทนคุณอย่างเช่นชาวราศีกุมหรือลัคนากุมคุณมีเกณฑ์ของการที่จะเจ็บป่วยเกี่ยวกับโรคที่ยืดเยื้อยาวนานรักษาไม่หายอย่างเช่น เบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งแต่ด้วยความที่เรียกว่าคุณเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีอยู่ในตัวหรือเป็นคนที่ดวงแข็งมันจึงทำให้มีคนมารับเคราะห์แทน แต่ว่าเขารับเคราะห์แทนเราแต่เราก็อดไม่ได้ที่จะต้องไปจุนเจือเขาช่วยเหลือเขาเพราะฉะนั้นดังนั้นชาวราศีกุมหรือลัคนากุมเป็นช่วงจังหวะของการที่คุณอาจที่จะต้องมีเงินก็จริงนะคะหาเงินเก่งก็จริงแต่เก็บเงินไม่อยู่นะคะหมดไปกับการดูแลคนเจ็บคนป่วยนะคะภายในบ้านอาจจะเป็นผู้ใหญ่หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องของเราก็ได้ที่เป็นโรคแบบ เรื้อรังรักษายากรักษาไม่หายหรืออาจที่จะต้องรักษากันไปตลอดชีวิตประมาณนี้นะคะคุณก็อดไม่ได้ที่จะต้องไปช่วยเหลือตรงนั้น ไพ่ใบต่อมาได้ อัศวินเหรียญอัศวินเหรียญบอกถึงการที่เรียกว่าด้วยชาวราศีกุมหรือลัคนากุมคุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในด้านการทำงาน รักคนในครอบครัว ยอมเหน็ดยอมเหนื่อยเพื่อคนในครอบครัว ดังนั้นเนี่ยอัศวินเหรียญบอกถึงการที่เรียกว่าบางครั้งบุญกุศลจากตรงนี้หรือการทำงานที่คุณทำงานเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายมันจะส่งผลทำให้มันจะมีรายได้ของมันเดินทางเข้ามาเองเพราะงานบางอย่างเนี่ยคุณอาจจะทำอย่างเหมือนสมมติมาดามทำ YouTube มาดามทำไปแล้ว YouTube มันก็จะทำหน้าที่ของมันเดินทางไปเรื่อยๆมันก็จะมีรายได้อันนี้เป็นการยกตัวอย่างเฉยๆนะไม่ใช่ว่าอุ๊ยงั้นก็ทำ YouTube ไม่ต้องทำอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวสมมติว่าถ้าสมมติไม่ใช่ YouTube บางคนขายประกัน คุณอาจที่จะออกไปหาลูกค้าแล้วคุณอาจจะเจอลูกค้าที่มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยหนักๆแล้วคุณให้การบริการที่ดีคุณไม่เวลาที่เขาเคลมประกันทีคุณก็จัดการอะไรให้อย่างดีเรียบร้อยมันก็จะส่งผลทำให้เขาไปบอกต่อพอบอกต่อปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคนที่จะมาทำประกันกับคุณแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยมีรายได้อยู่เฉยๆก็มีรายได้ไหลเข้าเพราะอะไรก็เราก็จะได้จากค่าที่เรียกว่าเบี้ยประกันเขาต่อทุกปีเขาไม่ขาดส่งเขาไม่เลิกทำประกันกับเราเราก็จะมีรายได้เดินทางเข้าหาเราอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนอย่างว่าอัศวินเหรียญอยู่เฉยๆคุณก็มีรายได้สำหรับบางคนที่ทำงานอะไรที่มัน เป็นการที่เรียกว่าสามารถต่อยอดรายได้ไปได้เรื่อยๆ คุณก็จะได้แบบนั้น แต่สำหรับใครที่หาเช้ากินค่ำมันเป็นจังหวะที่เรียกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงิน คุณมีโอกาสที่จะไม่ต้องเหนื่อยมาก คุณอาจจะ work from home ทำงานอยู่กับที่ทำงานอยู่กับบ้านก็ได้เงินแล้วก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงของ <coughs> เดือนกุมภาพันธ์เนี้ยต้องบอกว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุม ถ้าใครเข้าไปข้องเกี่ยวกับปัญหานะคะ ของผู้อื่น อย่างเช่นคนขายประกันก็เข้าไปข้องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพของผู้อื่น ก็จะทำให้คุณมีรายได้ที่ดีเข้ามา หรืออยู่เฉยๆก็มีรายได้เข้ามา หรือใครที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับปัญหาผู้อื่น อย่างเช่น มาดามเป็นนักพยากรณ์ อาจจะต้องเข้าไปข้องเกี่ยวกับปัญหาของผู้อื่น อาจจะบางคนเข้ามามีเรื่องทุกข์ใจร้อนใจอย่างหนัก อยากที่จะให้เราช่วยแนะนำช่วยแก้ไข ก็จะเป็นจังหวะของการที่เรียกว่าอยู่เฉยๆอยู่กับบ้านอยู่กับที่ ก็จะมีคนโทรเข้ามาให้เรา ช่วยแก้ไขปัญหา แนะนำทีว่าจะทำอย่างไร ก็อาจจะเป็นแบบนี้ได้ หรือสำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านที่ปรึกษา คุณอาจจะเจอบริษัทหรือห้างร้านที่เขากำลังมีปัญหาเรื่องการเงินกำลังจะถูกฟ้องล้มละลาย คุณอาจจะเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเขา ด้วยการให้คำแนะนำหรือเป็นที่ปรึกษาทำให้เขาฟื้นตัวขึ้นมาทำให้คุณมีรายได้ได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาไพ่ ได้ไพ่ The Star The Star ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมเป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์มีความโดดเด่น ใช้ความโดดเด่นให้เกิดประโยชน์นะคะ แต่ในที่นี้เขาบอกว่า ชาวราศีกุมหรือลัคนากุมคุณอาจจะทำงานจ็อบจะดีกว่างานที่ลากยาว เพราะคุณอาจจะเป็นคนเบื่อง่าย หรือเป็นช่วงจังหวะที่จะมีงานจ็อบเข้ามาอยู่บ่อยๆ เป็นงานจ็อบที่ ทำให้คุณมีรายได้ แต่ไม่ใช่เป็นรายได้ก้อนโต แต่ก็มีรายได้ผ่านมืออยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีงานที่ทำแบบแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเข้ามาในจังหวะเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้นะคะ ทีนี้ความโดดเด่นของชาวราศีกุมที่ได้ไพ่เดอะสตาร์เนี่ย บ่งบอกถึงการที่เรียกว่า เป็นช่วงมีเสน่ห์นะ มีความโดดเด่น อาจที่จะอยากมีคนเข้ามา แต่เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดูโดดเด่นสำหรับคนโสดเขาอาจจะไม่กล้าจีบ ถ้าคุณสนใจใครคุณก็ลองแสดงตัวให้เขารู้สักนิดหนึ่ง มันถึงจะมีคนกล้าเข้ามาในชีวิต คุณอาจจะได้พบรักกับชาวต่างชาติ หรือคุณอาจที่จะได้เจอคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไปนะคะ อาจจะทำให้คุณเนี่ยได้รับความสุขความสะดวกสบายได้ เพียงแต่คุณต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักดูแลเป็นนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงควรอ่อนน้อมถ่อมตน ทำตัวน่ารัก ทำตัวเอาอกเอาใจเป็น แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็จะเจอผู้หญิงที่เข้ามา ดูแลคุณเอาอกเอาใจคุณเพียงแต่คุณต้องรู้จัก support รู้จักเป็นผู้ให้ด้วยไม่ใช่ให้เขาให้เราแต่เพียงฝ่ายเดียวแล้วก็ถึงจะเจอความรักดีๆนะคะไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สี่ดาบสี่ดาบบอกถึงว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆอาจจะเป็นการเจ็บป่วยที่ไม่รุนแรงนะคะ อาจจะเป็นหวัดบ้าง หรือเป็นภูมิแพ้บ้างหรืออาจจะมีเกณฑ์ของการฝังเข็มเกิดขึ้นหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า มีเกณฑ์ผ่าตัดศัลยกรรมนะคะ แต่ถ้าถามถึงว่าไพ่สี่ดาบเนี่ยต้องบอกว่า บางคนอาจจะทำงานค่อนข้างเหนื่อยมากเกินไปหนักมากเกินไประวังการล้มเจ็บระวังการเจ็บป่วยเกิดขึ้นคุณอาจที่จะทำงานถ้าคุณเป็นผู้หญิงอาจจะทำงานเหมือนผู้ชายเลยแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็บอกได้เลยว่าคุณอาจจะบ้างานไปสักนิดนึงนะคะถึงแม้จะมีคนยื่นมือเข้าช่วยแต่ด้วยตัวของคุณเองเนี่ยคุณเป็นคนบ้างานอาจจะทำให้คุณเจ็บป่วยได้จากการทำงานอย่าเครียดมากจนเกินไปสามเหรียญสามดาบอีกขออภัยค่ะสามเหรียญบอกถึงว่างานของคุณเนี่ยค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าคนเชื่อถือฝีมือคุณงานที่มีเป็นความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยบอกได้เลยว่ามีคนเชื่อถือ ในงานคุณแล้วก็ทำให้งานของคุณเนี่ยโดดเด่นมีคนเข้ามานะคะมีคนเข้ามาเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเจ็บป่วยจากการทำงานได้ดังนั้นน่ะจะมีคนเข้ามาติดต่องานคุณให้คุณทำงานอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าความสามารถเฉพาะตัวความโดดเด่นของคุณเลยทำให้คุณป่วยได้จากการทำงานนะคะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องหนักหนา The Sun The Sun ก็บอกถึงการที่เรียกว่าสามเหรียญติดกับ The Sun โอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆที่จะกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณหรืออาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะเริ่มต้นศึกษางานหรือมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วเป็นการที่เรียกว่าต่อยอดทำให้คุณมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะแต่เพียงแต่ว่างานนี้มันเป็นงานใหม่งานท้าทายความสามารถด้วยคุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นเป็นคนเก่งเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นน่ะคุณอาจที่จะอยากแบบเบื่องานเก่า แล้วอยากที่จะศึกษางานใหม่เพื่อที่จะอะไรเขาเรียกว่า ด้วยนิสัยของคุณเป็นคนที่เบื่ออะไรง่าย ดังนั้นเนี่ยอะไรที่คุณเบื่อแล้วคุณก็อาจที่จะวางลงหรือให้คนอื่นทำแล้วคุณไปเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะเริ่มต้นงานใหม่ๆในที่นี้คุณอาจจะไม่ได้ทิ้งงานเก่านะงานเก่าก็ยังทำอยู่แต่อาจที่จะให้ลูกน้องบริวารหรือให้คนในครอบครัวทำแทนแล้วคุณอาจจะไปศึกษาดูงานใหม่ๆที่เอามาเสริมเอามาเพิ่มเติมได้เพราะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถคุณเรียนรู้อะไรได้อย่างรวดเร็วคุณจึงสามารถทำได้และ มีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาได้ด้วยไพ่ใบต่อมาสามดาบสามดาบเขาบอกว่า บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะผิดหวังบ้างนะคะผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องการงานกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพียงแต่ว่า ในที่นี้เขาบอกถึงว่าสามดาบเนี่ยถ้าเป็นเรื่องราวดีๆก็หมายถึงการที่เรียกว่าใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่อง การเข้าไป support ชีวิตคนอื่นอย่างเช่นถ้าเป็นหมอดูหรือเป็นนักพยากรณ์คุณอาจจะเจอปัญหาเรื่องความรักนะคะความรักที่อกหักรักคุดแล้วเข้ามาปรึกษาคุณแล้วคุณ หาทางออกที่ดีให้กับเขาได้หรือ ถ้าใครไม่ได้ทำเกี่ยวกับการเป็นนักพยากรณ์ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวราศีกุมภ์หรือลัคนากุมภ์ใครที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอกหักผิดหวังเสียใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะที่จะส่งผลทำให้ สิ่งที่คุณผิดหวังเสียใจ นะคะถ้าเป็นเรื่องงานถ้ามันผิดหวังเสียใจเกิดขึ้น งาน มันก็จะส่งผลทำให้คุณมีประสบการณ์แล้วคุณก็สามารถเอาประสบการณ์เนี้ยมาเริ่มต้นงานใหม่ๆทำให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่าป้องกันตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะส่วน ถ้าเป็นเรื่องความรักคุณอาจจะได้พบรักหรือได้เริ่มต้นรักใหม่ๆอย่างมีความสุขแต่คนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยอาจจะผิดหวังเรื่องความรักมานะอาจจะอกหักผิดหวังหรือเพิ่งจะเลิกลากับความรัก ที่เจ็บปวดมาแล้วเข้ามาให้คุณ support ชีวิตนะคะดังนั้นน่ะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักคุณอาจจะเจอความรักได้เริ่มต้นรักใหม่ๆสำหรับคนโสดแต่อาจจะเจอคนที่ อกหักรักคุดมาแล้วมาเจอคุณแล้วถูกอกถูกใจเพราะคุณอาจจะพูดเก่งมีวาทศิลป์ในด้านการพูดคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ ใกล้ใกล้ๆแล้วมีความสุขเพราะว่าคุณเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงก็ได้นะคะส่วนถ้าเป็นเรื่องการเงินเรื่องการเงินในที่นี้เขาบอกว่าคุณหาเงินเก่งนะ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่คุณอาจที่จะต้องเอาไปช่วยเหลือเยียวยาคนอื่นจนทำให้คุณมีความรู้สึกว่า เครียดเสียใจกับสิ่งที่คุณได้รับนะคะคือหาเงินเองแต่ไม่ค่อยได้ใช้เอง เอาไปช่วยเหลือคนอื่นซะมากกว่า ดังนั้นมาดูว่าไพ่ใบสุดท้ายจะสรุปชาวราศีกุมภ์ว่าอย่างไร ไพ่ใบสุดท้ายได้ Judgment Judgment จึงเตือนชาวราศีกุมภ์ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ต้องทำแบบ ซื่อสัตย์ ยุติธรรม ตรงไปตรงมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ถ้าคุณทำอะไรที่ตรงไปตรงมา บอกได้เลยนะว่าคุณจะมีความมั่นคงในด้านหน้าที่การงาน คนจะบอกต่อถึงความการทำงานของคุณที่ ซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงไปตรงมา ตรงสเปคนะคะ จะไม่เดือดร้อน แต่ถ้าเกิดว่าทำอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมา เกี่ยวกับเรื่องด้านหน้าที่การงาน คุณอาจจะเดือดร้อน คุณอาจจะมีคดีความเกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนเรื่อง ความรัก ความรักในที่นี้เขาบอกว่า คุณเป็นคนค่อนข้างสำหรับคนโสดกันนะ คุณเป็นคนค่อนข้างมีโลกส่วนตัว คุณอาจจะเลือกรักคนที่อยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกัน ไม่อยากจะรักคนนอกกลุ่ม เพราะขี้เกียจที่จะมาผิดหวังเสียใจ แต่ในที่นี้เขาบอกว่า ถ้าเรื่องความรักแล้วอ่ะ ก็ต้องดูดีๆ คุณอาจที่จะเจอคนที่อกหักผิดหวังมาให้คุณ support คุณก็ต้องดูด้วยว่าการอกหักผิดหวังของเขา เขาเป็นคนใจร้อน เป็นคนอารมณ์ร้อนหรือเปล่า เป็นคนพูดจารุนแรงเกินไปหรือเปล่า ก็ต้องดูด้วยว่าที่เขาอกหักผิดหวังเนี่ย เพราะสาเหตุใด แต่ถ้าเข้ามาตรงเราแล้ว เขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เขาเปลี่ยนเป็นคนละคนจากที่เขาเคยเป็นได้ มันก็อาจที่จะสานต่อกันได้นะคะ คุณอาจจะให้ความรักความเมตตา หรือให้ความรัก ความซื่อสัตย์ การตรงไปตรงมาของคุณ จะทำให้เขามีความรู้สึกว่าคุณซื่อสัตย์กับเขา คุณไม่นอกใจเขา คุณดีกับเขา มันก็อาจจะมีเกณฑ์ของการพัฒนาต่อยอด ลงเอยกันได้นะคะ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินในที่นี้ Judgment เขาบอกว่าจะช่วยเหลือใครก็ตาม ต้องดูตามความเหมาะสม จะช่วยอะไรก็ตาม ต้องดูด้วยว่าตัวเองเดือดร้อนหรือเปล่า ถ้าตัวเราช่วยใครแล้วเราเดือดร้อน เราไม่ได้บุญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเงินก็ต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ช่วยใครก็ตาม ต้องเหลือไว้ส่วนหนึ่งให้เราได้มีกินมีใช้ด้วย ไม่ใช่ช่วยจนกระทั่งตัวเราลำบากนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกุมภ์หรือลัคนากุมแล้วค่ะ ใครสนใจอยากจะเรียนไพ่ยิปซี หรือการอ่านไพ่เล่าเรื่อง ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง สำหรับใครสนใจเช็คดวงที่จะต้องการให้เป็นดวงของตัวคุณเองเลย ทัก inbox หรือ add ไลน์มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาเลยก็ได้สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ